สวัสดีครับผมครูบอยดิจิตอลสมเกียรติลิลิตประพันธ์สำหรับช่องนี้นะครับทำขึ้นเพื่อให้ความรู้ด้านการตลาด และการค้าออนไลน์ ประวัติครูบอยนะครับก็อยู่ในวงการค้าการตลาดออนไลน์มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ปัจจุบันนะครับครูบอยก็เป็นที่ปรึกษาและวิทยากรด้านการค้าการตลาดออนไลน์ ก็บรรยายให้องค์กรใหญ่ ๆ และองค์กรต่างๆ ที่สนใจที่จะให้ความรู้แก่พนักงานหรือบุคลากรที่สนใจด้านการตลาดดิจิทัลนะครับก็บรรยายมาหลาย ๆ เรื่องก็เช่น การสร้างเว็บไซต์ การทำ Search Engine Optimization การทำ Google Ad การยิง Facebook Ad หรืออะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับ การตลาดออนไลน์ครูบอยก็รับบรรยายนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่ครูบอยทำก็คือทำเพจท่องเที่ยวชื่อไปเที่ยวกัน Go Thai Together ซึ่งปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า แปดแสน Account นะครับ ก็ทำมานานแล้ว คอนเทนต์ก็มีอยู่ทุกวันมีทีมงานช่วยเหลือนะครับ แล้วก็รับรีวิวท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวโรงแรม หรือว่าที่พักที่อาหารหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกันนิดๆหน่อยๆครูบอยก็รับก็ปรึกษากันได้นะครับสำหรับคนที่ สนใจด้านการตลาดการค้าออนไลน์ ปรึกษาครูบอยได้ แล้วฝากกดติดตามช่อง KruboyDigital ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้มีคลิปใหม่ๆ มาเตือนคุณ ขอบคุณครับ